ไหนพ่อลองทำท่าสอนดูเขาตียังไงเขาคีบยังไง ไหนเขาคีบยังไง
คิดยังไงนี่
อืม
นี่เนี่ย
ไหนถ้าวักยังไง ไหนมันจะอยู่ยังไงที่นี่
กับไม้มันก็เท่ากันแต่ว่าเขาทำมันนี่เป็นเดือยไง แต่เนี่ย
เออเป็นเดือย
ตัวผู้ก็ตัวเมีย อันนี้สันอันยักษ์ก็หัวมันเลยตัวเมียมัน อันนี้เดือยมันกับตัวผู้มัน เรียกกันเนี่ยนะ คนโบราณ ทำไม
แล้วก็ควงทิ้งนี่ ไหนดูไม้ดู ดูไม้ มันที่เท่ากันเนี่ย ไม้มันที่เท่ากัน แต่ว่ามัดอันนี้อยู่ตรงปลายอันนี้อยู่ตรงนี้ ที่นี่มันจิเป็นงอตรงไหนที่นี่ งอคัดไว้นี่
งับคอมันระวังอยู่นี่นั่นน่ะกันน่ะ คีบคอมัน อยากไม่หนัง แม่ของโบราณน่ะเมื่อโบราณเขาหนางูไม่แม่นเด้ คนนั้นนี่น่ะเขาหนางูทำกันยังอยู่ถูกเด้ ไอ้น้ำ
ที่นี่ก็ซัดทิ้งนี่ที่นี่ ซัดทิ้งแล้วถ้าไม่เปลี่ยนมันจะรุดไปแล้วที่นี่ ถ้าขั้วไม่เปลี่ยนมันจะรุดไหม
หน้าไม่โอเคเว้ย คว่างไปไปจะไปฆ่ามันทำไมล่ะ มันก็คิด แต่อยากคว่างไปไกลก็ ลงขึ้นสูง ไอ้ของเขายาวๆให้ลาเลย ให้ลามันอยู่ เราจะทำได้ไหมเขาน่ะ
ไหนลองควงดูควงไกลๆดูควงไกลทำไหน
ของท่านนี่มันคว่างไกลไม่ได้เลย
ไป
เอาคว่างไปลงบ่อไปนู่นแหละกลางบ่อ
<laughs> นั่นน่ะ
ลงไปนี่ มีผู้ชายก็เขา
ตีหมดวันนี่จะได้จักถุงปุ๋ย ถ้าเคยตีแต่ก่อนหนุ่มๆ ฮะ
โอ้ วันหนึ่งได้หลายกระสอบใหญ่อยู่
ได้จักกระสอบป่าน พอ 10 ไหม
ถึงเหรอ
ประมาณ 10 กระสอบป่านใหญ่เนี่ย
ตี ให้ดู ให้ดูตีนั่น ที่ไม่สบายให้โดยมาตีได้ 10 ถุงประมาณ
ตีกลางคืนก็ตีกลางวัน
ตีกลางคืน ครึ่งคืน ค่อนคืน
ตีกลางคืนมันจะเย็นเนี่ย
กลางวันก็ตีนี่แหละ กลางวันก็ตีได้
ถ้าไม่ร้อนเนี่ย ถ้าไม่ร้อนก็ตีได้
มีลานโล่งๆ ตีกลางวันเนี่ย
แต่ก่อนเขาเลี้ยงเนาะ
นอนดีนะ
แต่ก่อนเขาเลี้ยงเป็นแผงไว้เนาะ ฝนตกมันก็ไม่สาดเนาะ เลี้ยงเป็นชั้นเนาะ
ตั้งล้อม
ตั้งล้อมไว้เนาะ แต่ก่อน
เรียกไอ้ก็มากูตั้งไว้
แต่ก่อนมันเอาขี้ควายทาไม่ใช่นี่พ่อ
ตายอย่างนี้ก็เอาขี้ควายมาทา
ขี้ควายมาทาก่อนเนาะ
ปัดปัด อย่างเงี้ยมันก็เป็นลานแข็งก็
ควายมาทา
ควายติด
มันไม่เหม็นนี่ที่นี่
โอ้ย ทา โอ้ ทาเสร็จแล้ว โอ้ ตากแดดแห้ง อยากมึงอยากเดินมาหามันใช่ไหม
เนี่ย ไม่เหม็นเนี่ย
หอมยังไงนี่
เออ
หอมเป็นเนื้อต้มนี่ดิ
เออ
ไอ้ขี้ลานเนี่ย ถ้าทาใหม่ๆ
ขี้งัวน่ะ ขี้ควายน่ะ
เดินมาเลย
หอมนี่
หอมเป็นต้มพุงเนี่ย
เหมือนขี้เพี้ยเลย
ตั้งลานนี่ มันทาแห้งแล้ว พอมีฝนตก มันก็ไม่ไปไหน ฝนตกก็อย่าไปเหยียบมัน
เออ
พอมันถึงเวลามันแห้งก็คือเก่า มันไม่แดดไม่เล่าไปไหนนะ ขี้ควายนะ